ถึงจะห่างหายจากการถ่ายแบบเซ็กซี่ไปปีกว่าๆ แต่ดีกรีความฮอตของนักแสดงสาว ลูกตาลอาริษาก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลย ล่าสุดชีก็กลับมาจับงานถ่ายแบบปฏิทินเซ็กซี่อีกครั้ง แต่ลูกตาลก็ย้ำชัดว่าไม่ได้ต้องการจะให้ทุกคนติดภาพเซ็กซี่ของตัวเองแต่อย่างใดค่ะ
น่าจะประมาณปีกว่าได้แล้วอะที่ไม่ได้ถ่ายภาพเซ็กซี่มาก็เห็นคนพูดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบอาจจะแบบว่าลืมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้มาตอกย้ำภาพเซ็กซี่แต่ก็คือว่าเห็นว่าแบบเวลาไปไหนมาไหนก็แบบจะมีคนพูดว่าไม่เห็นถ่ายเซ็กซี่เลยเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียกว่าไม่ได้หายไปก็คือกลับมาถ่ายคือตอนแรกฟังก็ตกใจเหมือนกันก็กลัวแบบว่าจะมีปัญหาอะไรแบบนี้ค่ะก็ เพราะเราก็เซ็นช่องด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าพอพี่เขาส่ง reference มาให้ดูเราก็เห็นว่ามันไม่ได้โป๊เลยมันดูสวยแล้วก็ ทีมงานนี้ก็คือก็เคยร่วมงานกันมาแล้วก็คือค่อนข้างที่จะไว้ใจมั่นใจอะค่ะเพราะ ก็ไม่ได้ว่ายังไงค่ะก็คือมันก็เป็นเหมือนการถ่ายแบบเซ็กซี่อะค่ะมันก็ยังไม่เท่ากับที่ตันเคยถ่ายมายังไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้นแต่ว่าความเซ็กซี่มันก็ประมาณนึงแล้วก็แต่คือการ present ออกมามันไม่ได้น่าเกลียดมันไม่ได้แบบว่าดูอนาจารมันดูแบบดูเป็นศิลปะดูโอเคดูสวยค่ะ
ส่วนผลงานละครของสาวลูกตาลก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ที่เห็นว่าเธอเนี่ยงานน้อยก็เป็นเพราะว่าเจอละครที่มีคิวถ่ายนาน ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ไม่ป้อนงานแต่อย่างใดนะครับ ส่วนความรักนี่ก็ยังไม่ชัวร์ก็เลยยังไม่เปิดตัวครับ